สุขภาพใจนะ A30 นะครับ
อันนี้จะเป็นเรียกว่าถ้าถามว่าไม่มี wishlist ก็จริง แต่อันเนี้ยก็คืออยู่ๆก็อยากได้ คือช่วงนี้สนใจเรื่องการสวดมนต์นะคะทำสมาธิ
อือฮึ
ก็เลยไปลอง search หาดูแล้วเราอ่ะจำได้ว่าตอนที่เราไปงานไดฟุกุ
อือฮึ
เขาแจ้งว่าเขาเนี่ยเป็นมาจากสำนักพิมพ์สุขภาพใจที่จะมีแบบบทสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไป search ดูนะคะ แล้วก็สนใจเป็นพวกนี้ นี่อันนี้จะเป็นที่ได้มานะคะ จะเป็นหนังสือสวดมนต์ประจำวันเล่มเล็กๆ อันนี้สำหรับสวดมนต์ประจำวันนะคะ ใจเป็นสุขเบิกบาน แล้วก็จะมีเป็นแบ่งออกมาเป็นสร้างสุขให้ชีวิตสดใสและเบิกบาน กับ สร้างบุญกุศลประสบสุขซาบซึ้งผ่องใสเบิกบานด้วยตัวเอง อันนี้ก็คือด้วยความที่แบบอยากทำสมาอันนี้ ไม่ได้ถามว่าสนใจเรื่องบุญไหมอย่างเงี้ยเราไม่ได้ เรารู้สึกว่าเราทำความดีอยู่แล้ว เราก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องบุญบาปเพราะเรารู้ว่าเราไม่ทำบาป
อือฮึ อืม
นอกจาก อ่านเก
เก๋ก็ไม่ได้อ่านบาปนะ
อ่าน เกก็ไม่บาปแต่ว่าใจบาป เวลาอ่านเอ้ย <laughs> โอเคแต่ว่ารู้สึกว่าอยากอ่านให้มันมีสมาธินะคะแล้วก็แต่ว่าตอนที่อ่านไปอ่ะอาจจะบอกว่าหนังสือสวดมนต์เอ้ยทำไมต้องซื้อมา3เล่มเนื้อหาใกล้เคียงกันแต่ว่าจะมีการแบบเหมือนเพิ่มบทสวดอันนี้คือที่พี่ที่บูธเขาแนะนำมา
อืม อืม อือฮึ
แล้วก็ อันนี้นะคะช่วงเนี้ยมีคำถามก็คือคำถามที่ของช่วงนี้ก็คือความหมายของชีวิต
อืม
ซึ่งเป็นเล่มเล็กๆที่เห็นหน้าปกเห็นชื่อแล้วรู้สึกสนใจขึ้นมานะคะจริงๆอ่านไปแค่2หน้าแรกอะรู้สึกมัน
อืม
ดีทุกคน แล้วก็มีอีกอย่างนึงคือหนังสือสวดมนต์อะแต่ก่อนหน้านี้ไม่ชอบสวดมนต์เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าหน้าปกของหนังสือสวดมนต์อะมักจะเป็นแบบ สวดมนต์และการใช้หนี้กรรมสวดมนต์การใช้หนี้พ่อแม่ อะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบเราไม่เชื่อ
อือฮึ
ว่าคนเราสามารถแก้กรรมหรือลบกรรมได้ถ้ากรรมมีจริงนะคือเราไม่สามารถทำความดีล้างสิ่งไม่ดีได้เราก็เลยไม่อยากสวดมนต์เพราะหน้าปกแต่ของสำนักพิมพ์สุขภาพใจแบบดีมาก
อือฮึ อืม
เป็นการพูดถึงตัวเองทำเพื่อตัวเองเพื่อจิตเบิกบานของตัวเองดังนั้นแนะนำค่ะแล้วก็พี่ๆที่บูธน่ารักแนะนำมือใหม่เอี่ยมอย่างเราดีมากๆ
อืม อืม